3 จิตวิทยา 3 เสน่ห์ค่ะ ที่ทำให้ตัวเรามีเสน่ห์น่าหลงไหล แล้วก็แตกต่างจากผู้หญิงทั่วไป ถ้าสมมติเราเป็นสาวโสดนะคะคนที่เขาคบหากับเราอะค่ะ หรือคนที่เขาเข้ามาคุยกับเรา จะมองว่าเรามีความแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆค่ะ และเขาจะขาดคุณไม่ได้ จะต้องเลือกคุณเป็นผู้หญิงที่เขาจะต้องแต่งงานและจริงจังด้วยในอนาคต ในกรณีที่เราเป็นภรรยาและมีลูกแล้วมีการแต่งงานแล้ว สิ่งนี้ค่ะจะทำให้สามีค่ะวิ่งตามเราทั้งชีวิต เคารพ รับฟังเราให้เกียรติเรา และเราค่ะกลายเป็นจุดศูนย์รวมของความรักในบ้าน ข้อที่1ค่ะ จิตวิทยาที่เป็นการทำให้ตัวเราดึงดูดโอกาสและการงานวิ่งเข้าหาตัวเรา สิ่งนี้ค่ะจะทำให้ตัวเราค่ะเป็นผู้หญิงขายดี เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่เป็นของตายในความสัมพันธ์ และเป็นผู้หญิงที่เขามองว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลเหลือเกินนะคะ ก็จะทำให้ตัวเราอะค่ะเป็นคนที่ มีกระแส จับอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่เราอะค่ะมีสิ่งนี้อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้โอกาสและการงานที่ดีอะค่ะ วิ่งเข้าหาเรา เพราะเรากลายเป็นที่ต้องการของตลาดในวงการหรือว่าในความถนัดในสิ่งที่เราทำ เช่นสมมติคุณเป็น นายหน้าอสังหาหรือเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณจะไม่เป็นเพียงแค่แม่ค้าออนไลน์ และไม่ใช่เป็นเพียงนายหน้าอสังหา แต่คุณจะเป็นตัวตึงตัวแม่ตัวมัมในวงการนั้นๆ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเป็นเทคนิคของผู้หญิงนางพญา ซึ่งทุกคนนะคะมีและทุกคนรู้ดีค่ะ เขาจะเอาตัวเองอะค่ะอยู่จุดสูงสุดของบนยอดพีระมิดในวงการที่เขาอยู่ทำให้เขาเป็นคนสำคัญ ไม่ใช่ nobody ซึ่งสิ่งนี้ค่ะคุณก็สร้างได้ ส่วนที่2ค่ะคือจิตวิทยาในการดึงดูดเงินเข้ามาค่ะ สิ่งนี้ค่ะจะทำให้ตัวเราอะค่ะไม่ต้องทำงานเพื่อเงิน สิ่งนี้จะทำให้ตัวเราอะค่ะเป็นคนที่ผู้ซื้อวิ่งเข้ามาหาเรา ง้อซื้อเรา และต้องเป็นเราเท่านั้นเป็นคนอื่นไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันเป็นจิตวิทยาที่ทำให้ตัวเราอะค่ะเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวเราอะค่ะเป็น คนที่เป็นคนสำคัญจริงๆ และสิ่งนี้ค่ะมันจะอยู่ในบริบทของแน่นอนเป็นผู้หญิงนางพญา ผู้หญิงประเภทนี้คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องสวยค่ะ แต่มันจะเป็น skill ที่ทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ เช่นเวลาคุณขายอะไรค่ะ คุณไม่ต้องง้อลูกค้าค่ะ แต่ลูกค้าจะง้อคุณ ลูกค้าจะขอซื้อคุณ ลูกค้าจะขอตื้อคาดคั้นจะต้องเป็นคุณเท่านั้น เป็นคนอื่นไม่ได้สิ่งนี้อะค่ะจะทำให้ตัวเราอะค่ะเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด และเงินวิ่งเข้ามาหาตัวเราสม่ำเสมอ ซึ่งเทคนิคตัวนี้ค่ะ ครูอ้อมีสอนเจาะลงลึกค่ะ อยู่ในคลาสปั้นตัวเองเป็นนางพญามหาเสน่ห์ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณนะคะ กลายเป็นผู้หญิงที่ lucky in game lucky in love คือประสบความสำเร็จในด้านการงาน และเงินวิ่งเข้าหา นะคะจะทำให้ตัวเราเนี่ย คนรักหรือคนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นสามีค่ะ จะต้องวิ่งหาเรา จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะอายุเยอะแค่ไหนค่ะไม่ต้องไปเรียกร้องความรักจากลูกไม่ต้องไปน้อยใจสามีไม่ต้องไปคาดคั้นอะไรจากสามีแต่สามีค่ะจะเป็นฝ่ายที่ให้ความรักเราให้การเติมเต็มและขอความรักจากเราด้วยซ้ำซึ่งสิ่งนี้จำเป็นมากค่ะสำหรับผู้หญิงที่ต้องการจะเพิ่ม skill ทักษะในเรื่องของการทำให้ตัวเองเป็นที่ดึงดูดทั้งความรักและการเงินและโอกาสดีๆเข้ามา จะทำให้ตัวเราอะค่ะ สร้างความโชคดีให้กับตัวเราเองและทำให้ตัวเราเปลี่ยนอนาคตของตัวเราเลยเพราะจริงๆแล้วค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง วิ่งตามเงินหรือวิ่งตามคนรักแต่เราสามารถสร้างตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางที่ทำให้ทั้งรักทั้งเงินวิ่งเข้าหาเราได้ และเทคนิคทั้ง3อย่างนี้คุณสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ค่ะโดยไม่ต้องไปวิงวอนไปตื้อไปขอร้องใดๆทั้งสิ้นค่ะเรียนในคลาสปั้นตัวเองเป็นนางพญามหาเสน่ห์ก็จะได้ทั้งในบริบทของการทำงานชีวิตคู่ความรักความสมหวังและสิ่งต่างๆที่คุณต้องการโดยที่ไม่ต้องถือไพ่รองไม่ต้องเป็นฝ่ายรอไม่ต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นครูอ้อขอเป็นกำลังใจผู้หญิงทุกคนให้เป็นผู้หญิงเลอค่าผู้หญิงทรงพลังและเป็นผู้หญิงที่ lucky in game lucky in love ไปด้วยกันค่ะ